กล้องมาค่ะ
กล้องมาค่ะ
กล้องมาซูมจ้ะ แอบเลี้ยงเลยนี่ห่อข้าวเหนียว
สดอยู่เลยค่ะ
น้ำจิ้มอร่อยจัง
อร่อยอร่อยไหมหนู จะไปหาไปซื้ออันไปหาซื้อเนื้อดิพี่น้อง ซื้อเนื้อสักหน่อยก่อน ไป ไปดูตลาดเนื้อกัน ดูตลาดเนื้อกัน เอาตัวไหนดี เนื้อพี่น้องเนื้อหลายหลาย หาอันที่มีอัน หาที่มี สบายนางเยอะๆ พ่อข่าวโบกมือให้ อยากได้อะไรอ่ะ แต่ที่มีเนื้อ เนื้อกับอะไร หาดูก่อน ฮัลโหล อยากได้ อยากได้เนื้อพี่น้องทันนะ มีหอดใส่อ่อนเลยพี่น้องมีไส้ด้วย มีโอ้หลายอย่างค่ะ อ๋ออันนี้อะไรเนื้อวัว อันนี้มีเครื่องใน ไม่มีเนื้อ เจ้าของว่าซีซื้ออันอันนี้พี่น้อง อันนี้ไหม สบายนาง มันก็คือสิกินยากแท้ <laughs> คือสิกินไม่ได้แล้วพี่น้อง มันเป็นแบบว่า มันไม่รู้ว่าอันอันนี้เป็นเนื้อไอ้ยังพี่น้อง เขาก็ดูว่าเป็นเนื้อไอ้ยัง จะได้กินมะนาวมือ อืมอืมอืมโอ้ยอัน ตับสดสดพี่น้องตับสดสด อืม ไปหาสืบบีบกันพี่น้อง <laughs> ไม่รู้ว่าเป็นนี้เป็นเนื้ออะไรวะ เนื้ออะไรวะ <laughs> เหมือนจะเป็นเนื้อเนื้ออะไร This one beef no Where beef
This one beef. This one beef.
Beef เนี่ย Beef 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 เจ้าคอยซื้ออย่างกินพี่น้อง
اي ادري بس بنشوف كامل ولا
This one beef, yeah?
Yeah, beef. Good one.
You have liver?
Hi bro.
Liver. Liver.
Liver, no, liver.
Oh,
Yeah. All meat, fresh meat.
Uh, how much one, one kilo?
This one two four, not ball.
We can buy a half.
Half kilo.
ฮะ ซื้อครึ่งกิโลพอพี่น้อง เอาสวยๆหน่อย
ആ ഇരുപത്തിരണ്ട്
Half kilo. This one. จะไปซอยจุ
Set.
เราจะไปซอยจุท่านผู้ชม
One five okay.
อ่าฮะ
One dinar five hundred fils okay.
โอเค
Yeah.
เออไม่สวยเลย
Cut.
No cut. ตัดบอลสันบอตัดหรอก This uh beef, yeah, beef. We can buy little.
Half, half kilo?
No, not too too much.
Too much?
Yeah, I buy little.
Little.
Yeah. Okay.
Four hundred.
Four hundred.
Take five hundred, okay? Make fifty.
เออเออ
Ah,
Four hundred อ่ะ อันนี้เอ่อ
Little.
อือฮึ นิดหน่อย
Little.
นิดหน่อยนิดนิดเอ่อ little.
Okay, this one.
อ๋อ too much จังเลย Half half <laughs> half. โอเค How much?
Six hundred.
Six hundred. โอเค ซื้อเนื้อกันพี่น้องพี่น้องกินกับน้องๆลูกๆหลานๆฮะ
อืมเอาใหม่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 
เข้ากล้องมาเนี่ย
พยาบาลรัสเซียสวัสดีครับเมื่อนี้อันผ่านลูกๆอันน้องๆกินซอยจุพี่น้องซอยจุซอยใจนี่
มือเนี่ยมือนะ
อันขนมจีนไม่เกี่ยวนะนี่นี่ซอยจุ เดี๋ยวซีซิมข้ามแหลกก่อนเด้อ จัดเตรียมไว้วันนี้มันเมนูบัณฑิตประสานว่า อืม ขมอำลำน้ำจิ้มผมดีมาก ไม่มีกลิ่นนะอร่อย
สาวสวย
สวัสดีค่ะ ที่นี่บาเรนค่ะ <laughs> นี่ดาวสวยคนหนึ่ง สวัสดีค่ะ มีแต่ลูกสาวนะพี่น้อง สาวน่ารักน่ารักมีแต่ดาวจ้ะ ดาว อันนี้เท่า น้องเบาล้านซื่อๆ ผักหลายหลาย มีตำมะม่วงใส่อีปูด้วย น้ำจิ้มแซ่บนะ
อร่อยจริงนะ
เลิศมาก
จริงๆบ่มีกินเลย
อืม
แซ่บแม่งพี่น้อง ปกติมันจะมีกลิ่นใช่ไหมแต่เรามีน้ำจิ้มที่แบบว่าเผ็ดไง ตัดกัดกินข้าว แซ่บพี่น้อง อ่านภาพไปซื้อเนื้อครับต้องมาจุดไข่หมูเจ้าเบอร์นั้น ถาดนี้ก็ ครึ่งกิโล
มอง
เกือบ อันนี้ครึ่งกิโลอันนี้ก็ เป็นขีดเนี่ยแปดขีดเนี่ยครับ
อืม
จะมากินกันหรอ
เนอะ
<laughs> เรามากินกันหรอแต่หาหมูกินซื่อๆเนี่ยพี่น้อง
อ๋อ แซ่บครับเด้อ
แซ่บป่ะ
แซ่บจริงอร่อยจริง
น้ำจิ้มเลิศนะ
บัตัวค่ะ
น้ำจิ้มเลิศนะ
กล้องมาค่ะ
ต้องมากัน
ก็มาซูมจ้ะ แกะเลี้ยงเลยนี่ห่อข้าวเหนียว
อืม
สดไปเลยค่ะอร่อยจัง
ไก่
อร่อย
อร่อยไหมหนูต้องกินกับข้าวเหนียว
อร่อยจริง
อร่อยจริง
น้ำจิ้มแซ่บ
สอนได้แม่สอนมาเนี่ย
ข้าวเหนียวกับหนึ่ง
เขาบ่มีขางของอยู่บลอดนะคะ
กินแล้วมืออื่นไปแซงดอกไปจมด้านคอ
ไม่ดีใช่
กินแค่นี้มืออื่นไปจมอยู่ด้านคออย่าง ต้มตำไปสาวผู้เฒ่า
ดีเนาะ
น้ำจิ้มแซ่บแซ่บ
อืม
ล่างข้อกันเนี่ย
กับข้าว
อยากเข้า
กับข้าวไปตรงไหน
หมูอ้วนไทยให้ เดี๋ยวแล้ว ก็สู้มาไกลๆเนาะ
อร่อยเนาะ
เหมือนไม่กินเนื้อ
ใครไม่กิน
เหมือนไม่กินเนื้อ
อืมก็นั่นไง
อืม
อ๋ออีนั่นเขาไม่กินเหรอ
โทลี่ไม่กินเหรอ
คนนี้ไม่กินอยู่แต่มันนอนหรือเปล่า
เรียกโทลี่มาหน่อย มากินกันหรอกว่ะบอกบอกนั่ง มากินน้ำกันเนี่ย
อืม
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
ไม่ค่ะ อุ้ยคือไม่
กดไลค์กดแชร์เลยพี่น้อง